สวัสดีค่ะวันนี้ก็สิมาเก็บผักบุ้ง ไปขายอีกแล้วจ้ะเก็บผักขายอีก จ้ะผักบุ้งก็ปลูกได้16 มื้อจ้ะนี่ งามเร็ว ธรรมดาก็20 มื้อเลยจ้ะถอน แต่ว่านี่ มันก็พอถอนละจ้ะนี่ งาม งามเร็วอยู่ หน้าร้อนปลูกง่าย
แม่นบ่
แม่น
ก็ว่าแต่หน้า หนาวเองปลูกไง
หน้าหนาวบ่ขึ้นพอหน่อยวางปลูกทั้งผุนแต่ว่าต้นนี้งาม งามเร็ว อวบดีนำนี่ ถอนง่ายนะ เอาไปล้างมันออกให้มันงาม
ผักบุ้งนี่มันพันธุ์อิหยังคือใบแหลมๆสิเนาะ
ลูกไผ่
ฮะ ใบไผ่แม่นบ่
แม่น ไปซื้อพันธุ์มันมาเด้ถุงใหญ่ๆ ถุงละ80 บาท หว่านแล้วเจ้าว่าจักรอบแล้วบ่หมดพอเที่ย ผักบุ้งก็เฮ็ดอาหารหลายๆอย่างอยู่จ้ะ เอาไปเฮ็ด ใส่ก๋วยเตี๋ยว ผัด แจ่วตำส้มจ้ะ นี่งามคักจ้ะนี่ เอาจั่วเลย มีผักไปขายหลายอย่างอยู่จ้ะพวก ต้นหอมผักชีเนี่ยละจ้ะ เริ่มหลัง โอ้ ถอนง่ายค่ะพวกบุ้งเลย
นี่กวางตุ้งครับกวางตุ้ง ก็ต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่ต้นอวบ นี่ก็เริ่มที่ออกดอกแล้วครับ เริ่มออกแน่แล้วพี่น้อง ก็เริ่มออกดอกจุ่มขึ้นมาแล้วครับ จุ่มขึ้นมาแล้ว นั่นดอกหน่อยๆนะครับ ถึงคะน้าครับคะน้าเนี่ยก็เป็นคะน้าดอกครับเนี่ย คะน้า ดอกคะน้าหวานครับ
มันสิง่ายเฮ็ดจะได้มันก็ง่าย
ต้นอวบต้นมันอ่อนดี อวบอีหลี อายุจักมื้อก็
16 มื้อ
16มื้อครับเบิ่งว่ายาวจน
ที่แรกว่าสิไว้20 มื้อก็ส่งสิยาวเนาะ
ยาวโพด
ยาวโพดเลย นับตั้งแต่มื้อ แต่ว่าก่อนเฮาสิหว่านเฮาก็ เอาน้ำร้อน พออุ่นๆแหละแช่ไว้จักคืนนึง แล้วก็เอามาหว่าน มันสิออกเร็วเนาะ2 คืนมันก็ออกหมดแล้ว เฮ็ดง่ายผักบุ้ง
ครับวันนี้ก็ไปขายผักอีกแล้วครับ นี่ไงกำลังมัดแล้วครับ ต้นหอมผักชี
กำใหญ่ๆ
ครับ มัดหลาย มื้อนี้บ่เฮ็ดอันนี้บ่ บ่ต้องรวมบ่
บ่ตัวนี้บ่รวม
ฮะ
บ่ได้รวมเก็บเป็นมัดไปเลย
คือว่าเป็นวะ
เป็นต้น <laughs> บ่ได้ใส่ผักชีไหม หลายเนาะเบิ่งเนาะ 4 5 6
มื้อนี้ก็มีมักถั่วไปนำครับ ถั่วผักบุ้ง ผักบุ้งงามอีหลี ข้างล่างเลย ต้นอ่อนนี่นำ ต้องนับนำแล้วบ่เนี่ย
นับแล้วเว้ย <laughs> บ่นับมันสิเท่ากันบ่ อันนี้ก็มาเก็บมะเขือเทศเด้อจ้ะ เขือเทศมีแต่หน่วยงามๆ จ้ะ
เฮิมเลย เก็บเลยบ่ หน่วยใหญ่ๆ แท้
ทำนี่แหละ จะไหวมันเสียหาย
ไว้กินดนเนาะ
มากินดน
คันสุกเลยแล้วไปกินไวๆ บ่ได้ดนนะ
แม่น โอ้ เหมือนจนสิหัก งาสิหัก โอ้
เทศหน่วยใหญ่
วางเอามาเพาะนี่ หน่วยสามี
เขือเทศ
หน่วยนี้น้อย ว่าสงสัยเป็นน้ำดิน
โอ้ ลมครับ
โอ้ นี่มรณะ
สะระแหน่
ใส่ลาบงัว ใส่ลาบงัว ตัดขึ้น นี่ เต็มกระตา
สลัดแก้วด้วยครับมื้อนี้ ตัดสลัดแก้วแล้ว
ขายแล้ว ก็สิห่อจังซี่แหละจ้ะ เป็นธรรมชาติของมัน
ฮะ
ไง
ตัวใหญ่ <coughs> เออ กอแม่ เออว่ะ กออย่างสิใหญ่แฮง
ใหญ่
กอละ 20 บาทเขานี่
หาเบิ่งตัวใดมันห่อ
นั่นก็ใหญ่อีกคือกันบัด
ใหญ่ กอละ 10 บาทเด้อจ้า นี่ 20 บาท <laughs> เต็มถุงพอดี
เออ ตัวนี้คือเป็นห่อ ตุ่ม
ๆ นี่เป็นห่อ
ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เก็บผักก็แล้วล่ะครับ มัดเรียบร้อยแล้วครับ จะเอาไปขายแล้วครับเนาะ เอาไปขายแล้ว นี่มีต้นหอมผักหัวงามๆ เลยครับ ต้นหอมผักชีครับ ต้นงามๆ ครับ มัดเรียบร้อยแล้วครับ มัดละ 10 บาทครับ โอ้ ผักบุ้งนะครับนี่ ผักบุ้งงาม อวบครับ โอนอวบ แต่ยาวครับ พร้อมกับสลัดครับ นี่ก็สลัดด้วยครับ สลัดแก้วครับ กรอบครับพี่น้องนี่ ซูนบ่ได้หัก เพราะครับ มื้อนี้ก็สิได้ไปขายแล้วครับ พี่น้องช่วยซื้อได้เด้อพี่น้อง ครับ กันเห็นไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ